สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนนีมีพระนามเดิมว่าสังวานสเสด็จพระราชสมภพ,พเมื่อวันที่21ตุลาคมพุทธศักราช2443ทรงเป็นบุตรคนที่3ในพระชนกชูและพระชนนีคำครอบครัวของพระองค์ได้ตั้งนวิวาสถานอยู่ใ,นในกล้กับวัดอนองคารามฝั่งทนบุรี ส่งเข้าศึกษาในโรงเรียนแพทย์พดุงคันและหญิงพยาบาลแห่งสิริราชและส่งได้รับทุนให้ไปเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่สหรัฐเอเมริกา พระองค์ทรงอภิเศกสมรสกับสมเด็จพระมหิตตลาธิเบตอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกมีพระราชโอรสพระราชธิดาสามพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิปดินรัชกาลที่แด และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่9สมเด็จพระบรมราชชนกทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตในขณะที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีพระชนมายุเพียง29พรรษาจึงทรงรับพระราชภาระเลี้ยงดูพระราชธิดาและพระราชโอรสที่ทรงพระเยาว์ด้วยพระองค์เอง ทรงอภิบาลอบรมทั้งด้านพระราชจริยวัตรด้านการศึกษาทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในกิจการต่างๆดังเป็นที่ประจักษ์ว่าพระราชโอรสทั้งสองพระองค์สเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์ผู้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของพระสนิกร ทรงได้รับการเฉลิมพระเกียรติเป็นพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบทและพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระสกนิกรตามภูมิภาคต่างๆตั้งแต่พุทธศักราช2507ได้ทอดพระเนตรเห็นความทุกขเวทนาของราษฎรในถิ่นธุระกันดาลที่ต้องประสบก,กับโรคภัยไข้เจ็บ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์และพยาบาลที่ตามเสด็จตรวจรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วยต่อมาทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และโปรดให้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรินทราบรมราชชนนีหรือพอ,อสอวในพุทธศักราช2517 นอกจากนี้ทรงก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมาราชชนนีเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือในการประดิษฐ์ขาเทียมให้แก่ผู้ยากไร้และมูลนิธิถันยรักษ์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งเต้านมแบบครบวงจร องสนพระราชาหารทัไทยในด้านการศึกษาของเยาวชนอีกทั้งทรงห่วงใยตำรวจตรเวีนชายแดนหรือตอชอดอที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของประเทศจึงพระราชาทานพระราชาทรัพย์ให้แก่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อน,นำไปจัดสร้างโรงเรียนและส่งรับเอาโครงการของโรงเรียนตอชอดอไว้ในพระราชูปรมถม ทรงเป็นแบบอย่างด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพระราชการณียกิจที่สำคัญยิ่งคือโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายจากพระราชดำริที่ว่าฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง ทรงเป็นหลักชัยในการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายให้กลับฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ราษฎรชาวไทยภูเขาเลิกตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยหันมาประกอบอาชีพที่ยั่งยืนมีความสุขทั่วหน้าจึงพากันออกพระนามด้วยความรักและเคารพว่าแม่ฟ้าหลวง คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันพระราชสมภพของพระองค์คือวันที่21ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้แห่งชาติอีกทั้งยังเป็นวันพยาบาลแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการพยาบาลไทยอย่างอเนกอนันต์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสเสด็จสวรรคตในวันอังคารที่18กรกฎาคมพุทธศักราช2538 หากแต่พระกรุณาที่คุณอันยิ่งใหญ่ยังสถิตสถาพรอยู่ในความทรงจำของพระสกนิกกรตลอดนิรันการ